ครับก็สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอกันทรวิชัยนะครับขอนะครับนำทุกท่านนะครับมาที่ แปลงนะครับที่เข้าร่วมโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตนะครับตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดลนะครับซึ่งวันนี้ก็เป็นแปลงต้นแบบนะครับของคุณพ่อเพชรมณีวิโทจิตร
ครับ
นะครับที่บ้าน ไข่นุ่นใช่ไหมครับ
หมู่ที่10
หมู่ที่ 10 ตำบลท่าขอนยางอำเภอกันทรวิชัยนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราอยากจะมาขอความรู้จากคุณพ่อท่านนะครับซึ่งท่านก็ได้ดำเนินการ เป็นรูปแบบ หลักทฤษฎีใหม่เนี่ยมาเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วนะครับพอดี มีโครงการของกรมการพัฒนาชุมชนนะครับเรื่องเกี่ยวกับการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบนะครับสู่โคกหนองนาโมเดลนะครับ ก็อยากจะถามคุณพ่อนะครับในเรื่องของ เริ่มทำการเกษตรแบบผสมผสานเนี่ยครับทำพื้นที่โคกหนองนาโมเดลเนี่ยพ่อเริ่มมานานหรือยังครับ
ก็ดูจะประมาณ3 ปีเนี่ย
3 ปีโอ้
จะเริ่มก็3 ปีนี้แหละ
ครับ3 ปีก็ถือว่า ผลผลิตเนี่ยเริ่มจะออกเริ่มจะได้ผลเยอะแล้ว
ได้ผลถ้าเฉลี่ยแล้วนะก็ถ้าจะพูดแบบจริงๆเลยดีกว่าที่เราทำนาด้วย
ครับ อ๋อครับผม
ดีกว่า
ครับ
คือยกตัวอย่างเนี่ยพ่อจะสลับกันมันจะมีกล้วยนะกล้วยที่เราเห็นเนี่ยมันจะมีกล้วยแล้วก็ปลูกแบบว่าพืชหมุนเวียน
ครับ ครับ
พวกถั่วพวกอะไรต่างๆเนี่ย
อ๋อ
มันก็จะได้เข้าไปสู่ตลาดแล้วก็มีตะไคร้ด้วยก็ตะไคร้ก็ประมาณสัก500
ครับ ครับ
กว่ากอ
500 กว่าพื้นที่ทั้งหมดของพ่อนี่มีเท่าไหร่ครับตอนนี้
4 ไร่
4 ไร่
4 ไร่กับ100 ตารางวา
แล้ว แล้วพื้นที่นามีกี่ไร่
ที่นามี8 ไร่
ที่นา8แล้วพื้นที่โคกล่ะครับโคกตอนนี้มี
โคกนี้ เฉลี่ยแล้วโคกรวมทั้งเนื้อที่พวกในหนองพวกอะไรต่างๆเนี่ยมันจะ4
ครับ
ไร่พอดี
โคกกับหนองนี่4 ไร่เนาะ
4 ไร่
นะครับก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่พอดีสำหรับการทำนะครับแล้วตอนนี้ใครช่วยพ่อในการใช้แรงงาน
ก็ จริงๆก็มีคนเดียวเลยนะ
มีคนเดียวเนาะ
มีคนเดียวเลยแต่อาศัยว่า
ครับโอ้สุดยอดมากครับ
เราชอบชีวิตนี้คือ
ครับ
พอเราเว้นจากงานอย่างอื่นมาเราก็จะวิ่งออกมาทำธุระอยู่ตรงเนี้ย
อ๋อในส่วนของคำถามที่2นะครับใน
คือวันนี้ ครับผม
พื้นที่ทั้งหมดเนี่ยครับพ่อทำอะไรบ้างตอนนี้
ตอนนี้ก็มี ทีนี้ปลูกบวบแล้วก็ตามบ่อปลานี่ก็ปล่อยปลาไว้แล้ว5,000
บวบ
ตัว
5,000ตัว
ครับผม
นะครับก็มีกล้วยนะครับมีเห็นมีดอกไม้ด้วยมีดอกไม้เอ้ยไม่ใช่ดอกไม้
อ๋ออันนี้บวบ
อ๋อเป็นดอกของบวบนะครับมีถั่ว
มีถั่วแล้วก็
มี
มีพืชผักสวนครัวแหละที่ปลูกสลับกันไว้
ปลูกทุกอย่าง
พวกพริกพวกอะไรต่างๆพวกเยาว่าตะไคร้หอมอะไรเนี้ยก็ปลูก
ครับ อ๋อนับได้นี่ทั้งหมดนี่ถึง20ชนิดไหมครับพ่อ
ก็มีหลายอย่างอยู่นะ
อ๋อ
อย่างน้อยหน่าเนี้ย
ครับน้อยหน่าเห็นตามทางเข้ามาอยู่ครับ
ก็ 90 ต้น แต่ตรงที่มองเห็นนั้นไม่เยอะเท่าไหร่เนี่ยก็มันก็จะผมจะปลูกตามดินหรือว่า
อ๋อ ริม
ตามขอบตามกล้วยอ่ะเพราะว่าน้อยหน่ากับกล้วยนี่ไปกันได้
ครับ อืมไปกันได้แล้วไผ่นี่ไผ่อะไรนะพ่อ
เขาเรียกว่าภาษาพื้นบ้านเรียกไผ่ลืมแล้งคือจริงๆว่าเขาเรียกว่าไผ่ตรงนั่นแหละ
ไผ่ลืมแล้งไผ่ตรงครับกำลังสวยเลยครับปลูกได้กี่ปีแล้วครับนี่
อันนี้เนี่ยเข้าปีที่3
เข้าปีที่3มีกี่กอครับ
52 กอครับ
52ในพื้นที่ กี่ไร่ประมาณ 1ไร่เนาะ
มา 1 ไร่ ไร่หนึ่ง
แล้วก็ทำเป็นขุดขุดเป็นคลองรองไอเขาเรียกอะไรนะร่องน้ำเออเป็นร่องน้ำนะครับก็
เป็นร่องน้ำ เพื่อ
ในร่องน้ำเราทำอะไรบ้างครับตอนนี้
เนี่ยในร่องน้ำพอดีมันเพิ่งมีน้ำก็
อ๋อ
ยังไม่ได้ทำอะไรก็
อ๋อยังไม่ได้ปล่อยปลาปล่อยอะไรเนาะ
ตัวนี้ไม่ได้ปล่อย
ครับครับ
ตัวนี้ไม่ได้ปล่อยกะไว้ลึกๆว่าปีหน้ากะจะเลี้ยงกบ กับปูสองอย่าง
ครับ อืม
แบ่งส่วนให้
ครับพื้นเนี่ย พื้นที่ทั้งหมดเนี่ยเนาะเราปลูกถ้าปลูกไม้5ระดับเนี่ยตอนนี้ครบหรือยังครับไม้สูงไม้ใช้สอยไม้เศรษฐกิจ
ครบ
ไม้ยืนต้นไม้
ครบ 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 ก็
เลี่ยดินพวกเนี้ย
อันนี้ยังคิดว่าจะมีต่อยอดอยู่นะ
อ๋อ โอเค
จะมีต่อยอดอยู่คือเดี๋ยวนี้ผมปลูกไอ้พยุงไว้แล้ว50 กว่าต้น
พยุง50 ต้นโอ้สุดยอดมากครับ
60 กว่าต้นแล้ว
อีก 20-30 ปีก็ทำได้
ไอ้นี่อยู่ฝั่งนั้นนะพยุงนะพยุงจะอยู่ฝั่งดานขวามือที่เราจะไป
โอ้เค ครับผม
ทางนั้นน่ะ49 ต้น แล้วก็จะทยอยไปตามพื้นที่ของนา
49
มันจะปลูกตามตำแหน่งของที่นา
อ๋อ ครับผม
เพื่อว่า30 ปีนี้จะไม่ต้องไปโค่นไปอะไรมัน
อืมครับผมครับพ่อหลังจากที่พ่อดำเนินการมาแล้วนี่พ่อคิดว่าทำไมต้อง โคกหนองนาโมเดลทำไมต้องหลักทฤษฎีใหม่ทำไมต้องเศรษฐกิจพอเพียงครับที่เราได้ทำเป็นชีวิตประจำวันอยู่แล้วมันดียังไง
ก็จะไปพูดแล้วถึงข้อดีถ้าจะพูดไปแล้วมันก็ดีกว่าที่เราทำนาอีก แต่มัน
อืม
เวลาเราเริ่มต้นใหม่ๆส่วนมากแล้วคนจะเริ่มต้นยาก
มันก็จะยากหน่อยนึงเนาะ
เพราะว่าตอนที่ผมไปอบรมก็เห็นก็พูดว่าเฮ้ยอบรมยากไม่ใช่หรอก
ครับ
แต่อย่างนี้พอมาคิดแล้วพอลูกสาวมาชวนว่าพ่อทำดีไหม ลองดูนะพ่อ
ครับ ครับ
พอลองดูไปแล้วใช่ว่ะ
ครับ
มันเข้าท่าอยู่ที่ใจเพราะอีกอย่างเราก็ชอบทางด้านนี้ด้วยมาแต่เด็กนะว่าได้
มันขึ้นอยู่ที่ใจเราก่อนเนาะ ครับ ครับผมครับ
พอเสร็จแล้วพอมาทำผมไปเช็คดูปีนี้นะ เฉพาะหน่อไม้เนี่ย
ครับ
วันเว้นวันวันเว้นวัน
หมายถึงขายหน่อ
ขายหน่อ
โอ้สุดยอดเลยครับ
แต่หน้านี้ผมไม่ขายหน่อเพราะว่ามันเป็นปลายปีเอาลำมันไว้เพราะลูกสาวเขาบอกว่า
อืม
เอาเก็บลำมันไว้นะเผื่อว่าปีหน้ามันจะออก
ลำก็ขายได้อีก
มันออกมาก
อืม
แต่ต้นปีเราก็จะขายก่อนช่วงนั้นได้ราคา
อืม ครับช่วงไหนครับอีกคำถามสุดท้ายนะครับ พ่อพร้อมที่จะเข้าร่วมโครงการโคกหนองนาโมเดลเนี่ย ขนาดไหนพ่อตอนนี้ความพร้อม
ถ้าจะพูดว่าเรื่องความพร้อมนี่พร้อมมากเลย
พร้อมมากเนาะ
รอแต่วันเวลาจะไปประชุมหรือว่าจะไปอบรมเพื่อจะได้ความรู้
ครับ ไปอบรมที่ ใช่ครับไปอบรม5 วันเนาะแล้วก็กลับมาเราค่อยมา
มาเพิ่มเติม มาสานต่อ
ทำที่แปลงพื้นที่เราแล้วก็เครือข่ายเราเนาะ
ครับ ครับ
ตอนนี้นะครับทางกันทรวิชัยนะครับเราก็ได้ จัดตั้งเป็นเครือข่ายโคกหนองนาโมเดลนะครับทั้ง183หมู่บ้านแล้วก็สมาชิกที่ได้รับสมัครเพิ่มเติมนะครับแม้แต่ยังไม่ได้รับอนุมัตินะครับเราก็ยัง หลายๆท่านก็ยินดีเข้าร่วมเครือข่ายของเรานะครับเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆนะครับที่กรมการพัฒนาชุมชนนะครับได้ ทำในพื้นที่นะครับทั่วประเทศนะครับของ เกี่ยวกับหลักทฤษฎีใหม่นะครับประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดลนะครับเดี๋ยว ถ้ามีโอกาสนะครับเราจะมา ติดตามนะครับแล้วก็มาดูนะครับความเปลี่ยนแปลงที่แปลงพื้นที่ของคุณพ่อนี้นะครับว่าหลังจากที่ท่านไปอบรมแล้วได้มากลับมาดำเนินการนะครับตามโครงการเนี่ยในพื้นที่8 ไร่ใช่ไหมครับ ทั้งหมด
ทั้งหมดเลยทั้งที่นา 12 ไร่
ครับ อ๋อในพื้นที่12ไร่เนี่ย ตั้งแต่ก่อนทำแล้วก็หลังทำเนี่ย มีความเปลี่ยนแปลงยังไงเดี๋ยวเราจะรีวิวให้ดูเป็นระยะระยะนะครับในวันนี้นะครับก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับคุณพ่อเพชรมณีวิโทจิตนะครับที่มาให้ความรู้กับพี่ๆน้องๆในวันนี้นะครับหลายๆท่านนะครับที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของโครงการโคกหนองนาโมเดลก็
ครับขอบคุณมากครับครับผมครับผม
อาจจะได้ดูเราอยู่นะครับเดี๋ยว ก็จะขอชมแปลงนะครับต่อไปนะครับขอบพระคุณครับ
ครับผม ทำความสะอาดถนน แม่เขาได้คิดไปลง พ่อปลูกยังกระสองศพ ลง ครับ คน ตาย ครับ เขามาของต้นละ7 บาทไหม
นี่พยุงนะครับ <laughs> ปลูกได้กี่เดือนแล้วครับพ่อ
เพิ่งเงินปลูกได้วันที่เอาไปวัดหลวงพ่อ
อ๋อ
เอาไปอยู่
ครับ วัดเราอยู่
อืม
ครับผม